เมื่อแม่บ้านอยากได้ชั้นเก็บเครื่องปรุงสักอันนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาทำแบบง่ายๆตามสไตล์ช่างสามัญประจำบ้านกันนะครับอันดับแรกนะครับผมก็จะไปเอาไม้พาเลทที่แกะไว้มาถอดตะปูออกก่อนนะครับจากนั้นก็จะนำมาตัดตามขนาดที่ต้องการนะครับโดยผมจะใช้ไม้ความยาว สี่สิบ เซนทั้งหมด หก ท่อนนะครับแล้วก็จะมีไม้เศษที่เหลือจากการตัดอีกนะครับส่วนไม้ที่เป็นลูกเต๋าตัวนี้ก็ หก อันนะครับเอาไว้ทำขาชั้นขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะปรับผิวไม้ด้วยกระดาษทรายหยาบนะครับอันนี้ก็เบอร์ สี่สิบ นะครับจากนั้นแม่บ้านก็จะเป็นคนขัดละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะใช้กระดาษทรายเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะนำไม้มาประกอบเป็นรูปกล่องนะครับโดยการใช้สว่านเจาะนำแล้วก็ใช้สกรูเกลียวปล่อยในการยึดนะครับเมื่อประกอบไม้เข้าด้วยกันแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้นเดี๋ยวผมจะปิดด้านหัวตรงนี้นะครับด้วยเศษไม้แบบนี้นะครับวิธีการของผมก็คือจะเอาไม้ไปทาบแล้วก็ขีดแล้วก็ตัดแล้วก็นำมาปะแบบนี้ได้เลยนะครับเมื่อประกอบไม้เป็นรูปกล่องสองอันแล้วนะครับผมก็จะนำมาติดตั้งกับขานะครับโดยการยึดเข้าไปแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของขาที่สองนะครับผมจะต้องต่อขาให้มันยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับโดยการนำไม้ลูกเต๋ามาต่อกันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับผมก็จะนำชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบเข้าด้วยกันนะครับให้เป็นลักษณะเหมือนขั้นบันไดแบบนี้นะครับประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็นำมาขัดลบคมลบมุมนิดหน่อยนะครับขัดเสร็จเรียบร้อยก็เป่าฝุ่นทำความสะอาดนิดนึงนะครับสำหรับงานนี้ผมจะใช้เป็นงานดิบเลยนะครับไม่ได้ทำสีย้อมไม้นะครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ให้แม่บ้านนำไปจัดเรียงเครื่องปรุงได้ตามใจชอบของเขาเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ